สวัสดีครับผมผู้การต้อม Isuzu Metro Line เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้เกียร์ธรรมดาสำหรับมือใหม่นะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะยังใช้งานไม่ถนัด วันนี้นะครับในรูปแบบง่ายๆว่าเกียร์ธรรมดาใช้งานแบบไหนมาดูกันเลยครับสำหรับนะครับตรงนี้จะเป็นหัวเกียร์เขาจะมีการบอก ตำแหน่งด้วยนะครับตัวนี้บนซ้ายสุดก็จะเป็นเกียร์ถอย ถัดมาจะเป็นเกียร์1เกียร์2ลงข้างล่างนะครับเกียร์3ข้างบนเกียร์4ลงข้างล่างเกียร์5ขึ้นบนและเกียร์6ลงด้านล่าง วิธีการเข้าเกียร์นะครับวิธีการเข้าเกียร์ถอยนะ นี่ครับ มันจะมีตัวยกอยู่นะครับ ใช้มือยกนะครับแล้วก็ผลักไปซ้ายสุดนะแล้วก็ขึ้นบนอันนี้คือตำแหน่งเกียร์ถอย เขาจะมีเสียงเตือนให้นะครับ และเกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่งก็ผลักไปตรงๆแบบนี้นะครับดันไปตรงๆนะครับดันไปตรงๆเกียร์สองก็ลงมา นี่ เกียร์สามนะครับ แล้วเกียร์สี่ เกียร์ห้า ขวาสุดแล้วก็ดันบนนะครับ และเกียร์หกนะครับล่างแล้วก็ลงมานี่ครับ เกียร์ว่าง นี่ ง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับไม่ยากนะครับลองทดลองขับบ่อยๆนะสำหรับเกียร์ธรรมดาข้อดีของเขาเนี่ยนะครับในขณะที่เราบรรทุกหนักๆนะครับตัวนี้จะตอบโจทย์การใช้งานได้ดีมากๆเลย เดี๋ยวผมจะพาไปลอง test เกียร์ธรรมดากันดูนะครับมาตามผมมาเลยครับทุกคนเดี๋ยวมาลองขับกันนะครับว่าเกียร์ธรรมดาขับยากจริงไหมอย่างที่ทุกคนบอกนะครับไม่ยากผมว่าไม่ยากเดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วนะครับ วิธีการสำหรับมือใหม่นะครับ เหยียบคลัตช์ให้สุดนะ เหยียบคลัตช์ให้สุดนะครับ ผลักไปเข้าเกียร์หนึ่งนะครับ จริงๆถ้าสำหรับมือใหม่นะครับเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งก็ได้นะเวลาเราฝึกออกตัวครับ เห็นไหมเนี่ยอันนี้คือคันเร่งนะขาขวาอยู่ที่คันเร่งนะครับ ผมเข้าเกียร์หนึ่งแล้วเหยียบคลัตช์ไว้อยู่นะเดี๋ยวปล่อยค่อยๆปล่อยครับเนี่ยไม่ต้องเติมคันเร่งเลยครับเห็นไหม พอรถมันออกตัว ก็ปล่อยได้เลยครับไม่ดับเห็นไหม ไม่ดับนะครับ เนี่ยสำหรับมือสำหรับลูกค้าที่ฝึกขับรถใหม่ๆนะ เนี่ยเห็นไหม เกียร์หนึ่งนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยจับพวงมาลัยอย่างเดียวสำหรับแบบซ้อมมงเลี้ยวอะไรครับ เราจะปลดเกียร์หรือเข้าเกียร์ว่างก็ต่อเมื่อรถหยุดสนิทแล้วนะครับสมมติ เดี๋ยวผมจะลองจอดข้างหน้านะค่อยๆจอดถ้าเราค่อยๆจอดเนี่ยใช้เท้าขวาเนี่ยนะครับเหยียบค่อยๆเหยียบเบรกนะครับ เหยียบเบรกนะเหยียบเบรกพอรถใกล้จะหยุดนะครับก็ เหยียบคลัตช์ เพื่อตัด นะครับกำลังออกจากกันนะครับก็เหยียบเบรกแล้วก็กดเกียร์ว่างเห็นไหม สมมุติจะออกตัวใหม่ดูนะเดี๋ยวลองเข้าเกียร์หนึ่งแล้วออกตัวใหม่ดูเหยียบคลัตช์ครับเท้าขวาอยู่เฉยๆเลย นะครับเนี่ยยังไม่ต้องทำอะไรครับเข้าเกียร์หนึ่ง แล้วค่อยๆค่อยๆปล่อย เนี่ยค่อยๆปล่อย พอรถออกตัวก็เห็นไหม ง่ายๆ เห็นนะก็ปล่อยแบบนี้เลย อันนี้คือสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดขับเกียร์ธรรมดาไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าบางคนน่ะกลัวถ้ารถมันเคลื่อนที่แล้วอ่ะเราสามารถปล่อยคลัตช์เนี่ยเท้าว่างๆไม่ต้องทำอะไรเลยครับควบคุมพวงมาลัยอย่างเดียว นะครับ